เอ้า เจอเปแล้วเผลอหลับไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับเดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นต่อครับพอมาโซนนี้แล้ว เจอเปเข้าไป นะครับตรงนั้นก็เป็นเปนอนของผม ที่สักครู่เพิ่งตื่นมานี่นะครับอากาศเช้าๆครับบรรยากาศดีครับ ก็เลยพามาเดินอัปเดตสวนต่อ นะครับตอนเช้าๆเดี๋ยวพาไปดูครับ แตงโมก็หมดไปแล้วนะครับตอนนี้ สิ่งที่ได้มา ใหม่ก็คือ ฟักทองนะครับเดี๋ยวไปดู นี่ครับอันนี้ละมุดนะครับ ละมุดของผม ฟักทองครับนี่ ฟักทอง ฟักทองติดดอกแล้วครับ โซนนี้นะครับกอนี้เพิ่งเห็นดอกนะครับ ดอกและยอดก็ตัดไปลวกจิ้มได้นะครับ ดอกตัวผู้นะครับ แต่ถ้าดอกที่ติดลูกก็เราก็ต้องปล่อยให้เป็นลูกดีกว่า เนาะนี่พริกครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า โอ้โหนี่พริกครับมะม่วงยังไม่หมดนะครับนี่ครับยังมีลูกหลงอยู่นะครับ เป็นเขียวเสวย ยักษ์นะครับนี่ นี่ครับ โอ้โห ลูกนี้นะครับยังไม่หมดนะครับ ยังมีติดสวนอยู่นะครับ แต่สิ่งที่รกก็คือหญ้าครับ ไม่เป็นไรครับเรา เดี๋ยวสวนเราก็ ให้คนงานนะครับ มาลงแขกให้สักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้ฝนมันเพิ่งลงครับก็เลยต้องปล่อยไว้ก่อน นี่นะครับทุกคนสิ่งที่ ผม พามาดูแตงก็มีช่วงหนึ่งแม่บอกว่าเพี้ยลงอีกแล้วแตงชุดใหม่ แต่ลูกเขาก็ติดนะครับนี่ครับนี่ ติดลูกอยู่ชุดที่ผมมาอัปเดตให้ดูตอนนั้นนะครับ ที่ใช้สูตร ตัดยอดนะครับนี่ครับเจอเพี้ยเข้าไป ลูกไม่ขยับเลยครับ <laughs> นี่ครับเท่าไหนก็เท่านั้นเลยครับลูก นี่ครับ แตงชุดสองนะครับนี่ ชุดสองที่ปลูกทอยเอาไว้ นี่ฮะ นู่นนะครับ สูตรตัดยอดครับ นี่ครับลูกยังไม่ขยับไปไหนแล้วมากเลยนะครับ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้วก็น่าจะแปลกตา เออไม่เท่าไหร่ครับนี่ครับ ตอนนี้ขนาด ครึ่งกิโลนะครับลูก ไม่ใช่ว่าโลครึ่งนี่ครับ ฟักทองครับนี่ ฟักทอง ฟักทองก็ใช้สูตรตัดยอดเหมือนกันนะครับ นี่ครับยอดหาย ไม่ใช่อะไรครับที่ยอดหายคือเด็ดยอดไป จิ้มน้ำพริกนะครับฟักทอง ลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ลูกนี้ก็ น่าจะ โลกว่าแล้วครับขนาดนะครับ ส่วนโซนที่ยัง ติดดอกก็ทางนู้นนะครับยังติดดอกเหลืองๆอยู่ ปลูกไว้ในป่า ในนานะครับที่ผมเคยอัปเดตนั่นแหละ นะครับก็พามาให้ เพื่อนๆได้ชมว่า สัปดาห์หนึ่งผ่านไป ผมสวนผมเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ครับ นี่ฮะดอกครับ ดอกก็แม่ก็จะใช้ วิธีเอาดอกตัวผู้ไปจุ่มไว้กับดอกตัวเมียนะครับ ช่วยแมลงอีก ด้านหนึ่งนะครับ ช่วยผึ้งช่วยแมลงอีกส่วนหนึ่งให้เขาช่วย ให้มันติดง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับโซนนี้ โซนนี้รู้สึกจะเป็น พันธุ์ดูไบนะครับก็จะใบดกไปหน่อย ลูกไม่ค่อยเยอะนะครับ ข้าวโพดก็เกือบจะได้ หักไปต้มแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนแก้วมังกรนะครับ มีอยู่กอเดียวของสวน ตอนนี้ยังขยายพันธุ์ไม่ได้ครับแล้วก็ ไม่ได้ไปหาพันธุ์มาเพิ่มนะครับ ผมก็อยากจะปลูกเพิ่มอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับ ที่ขาย ตอนนี้เห็นอยู่ในห้างก็โลละสี่สิบห้าสิบนะครับ แก้วมังกรสีแดงนะครับตลาดนัดก็โลสามห้า สามสิบ สองลูกก็โลแล้วนะครับนี่ฮะ สวนผมติดดอก นั้นมันติดดอกอยู่จุดหนึ่งครับมันหายไปไหนไม่รู้ หรือว่า พอติดดอกแล้วมัน ร่วงก็ไม่ทราบนะครับ นี่แต่ตอนนี้เห็นดอกเดียวครับนี่ครับ ยังไม่บานเลย ปลูกมา ปีกว่าแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย ต้นสะเดาก็โอนเอ็นจะล้มแล้วครับ นี่ฮะ ไม่รู้ว่าจะได้อีกนานไหมต้นสะเดาแก่นนะครับนี่ จะล้มแล้ว สิ่งที่จะขยายต่อก็คือ เป็นข่านะครับ ต้นข่า ตอนแรกผมกลับมา บ้านรอบนี้ผมก็จะ ตั้งใจว่าจะ ขยายข่า นี่ฮะว่าอันนี้เป็นข่า ข่าหยวกหรือข่าหินนะครับ ที่ผมเริ่มมาปลูกตอน ผมปลูกกล้วยนะครับที่มีสวนกล้วยถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ผมก็เอามาจากที่บ้านห้วยใหญ่นะครับบ้านผมเอง เอามาอยู่ประมาณสัก สิบเง่าก็สิบสิบสิบต้นนะครับคือหนึ่งต้นเนี่ยผมสับมาอย่างนั้นเลย ผมก็มาปัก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 แบบ ขุดหลุมฝังขุดหลุมฝังเลยครับ ตามร่องกล้วยนะครับ ทีนี้มันจะมีน้ำหยดช่วงนั้น เขาก็ติดนะครับก็ติดอยู่ประมาณสัก สามสี่กอ แล้วมันมีบางกอก็ติดแต่ทีนี้ก็อาจจะ ให้ ป้าป้ามาถากรุ่นนะครับเขาก็สับของผมไป ตัดไปมันก็เลยไม่ไม่โตนู่นนะครับนู่นอีกกอหนึ่ง นี่ก็อีกกอหนึ่งนะครับนี่ก็กอใหญ่ลอยขุดไปช่วง มีงานนะครับที่บ้านมีงานอะไรก็ขุดยกกอไป ก็เหลือไว้บางส่วนแต่ทางนู้นจะ แน่นเลยครับ ต้องขยายครับ นู่นนะครับตรงแตงโมด้วยมีแตงโมด้วยครับ แตงโมสูตรตัดยอดครับได้แค่นั้นแหละครับ นี่ฮะ ตรงนี้ นี่กอหนึ่งที่ใหญ่ แล้วก็นู่นอีกกอหนึ่งครับ นู่นนะฮะ นู่น นู่นครับโฟกัสสิครับนู่นครับ เป็นข่าข่าหยวกข่าหินนะครับไม่ใช่ข่าเหลืองแต่ถ้าท้องตลาดที่เห็นบอกตอนนี้นิยมว่าเป็นข่าเหลืองนะครับผมไม่มีพันธุ์นะครับใครมีพันธุ์ก็ แนะนำผมแล้วก็แจกผมได้นะครับ ผมก็อยากมาปลูกที่สวนเหมือนกัน นี่ฮะของผมเป็นข่าหินข่าหยวกนะครับ หัวใหญ่ๆเลยแหละครับ ก็อยากจะขยายอยู่นะครับเพราะว่าก็จะปลูกนี่แหละครับ ปลูกตาม พื้นที่ต่างๆไปเรื่อยฮะเพราะว่ามันต้องที่บ้านผมชอบใช้นะครับเพราะว่า กลับมาทีก็ทำต้มยำทำต้มแซ่บนะฮะ ก็เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด เนี่ยส่วนมะกรูดก็โอเคครับ ยังมีอยู่แต่ตะไคร้นี่ ไม่มีเลยครับที่สวนที่บ้าน ต้องไปเอา ที่บ้านห้วยมาตลอดแล้วครับ นี่ฮะ แตง แต่ก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับข่า ข่าที่สวนนะครับก็เป็นน่าจะเป็น ข่าแดงไหมครับผม มันเป็นข่าหัวเล็กครับอันนี้ นี่ฮะที่ผมมาเอาไปใส่ต้มยำใส่อะไรก็นี่อีก ชนิดหนึ่งนี่แม่ ซื้อมาปลูกซื้อพันธุ์มาปลูกนะครับมีสองกอ ดอกเขาก็ไปลวกจิ้มได้นะครับแต่ทีนี้พอผมเก็บไปนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า นี่ฮะเป็นข่าแดง หรือแต่ ไม่รู้ว่าเป็นข่าแดงหรือข่าเหลือง หรือยังไง แต่หัวเล็กๆครับ ถ้าข่าแดงเขาจะขายหน่อได้ฮะนี่มันไม่ก็ไม่แดงครับ แล้วก็มีทางนู้นอีกกอหนึ่งนะครับ โอเคครับเก็บมาฝากนะครับช่วงนี้ เข้าสู่ หน้าฝนเต็มตัว สวนของผมก็ เขียวชอุ่มไปด้วยพืชพันธุ์และก็ วัชพืชนะครับนี่ฮะ นี่ นี่เป็นน้อยนาเอ้ยเป็นฝรั่ง ฝรั่งแดง ฝรั่งแดงนะครับ มีอะไรแปลกๆอยู่นะครับฝรั่งแดงสะเดาแดง นะฮะที่สวน นี่ครับ แตงโมนี่ ชูยอดได้สวยมากนี่ครับชะอมครับ ชะอม นี่รุ่นเก่านะครับชะอมรุ่นเก่า ส่วนนี้รุ่นใหม่ครับติดดีมากครับ ก็ติดกับทุกต้นนะครับที่ปลูกนะครับรุ่นใหม่ครับนี่ ชะอมนี่นะครับวันนี้ความจริงแล้ว มีโควต้านะครับคือครูแยมจะเอาไปขายนะครับ มีคนโทรมาสั่งให้ตัด ไปขาย นี่ นะครับชะอม นี่ครับดูยอดครับโอ้ย ดูยอดนะครับ เลยพอดีแม่ เข้าปริวาสนะครับ ไม่มีเวลาออกมาตัดให้ ต้องเลื่อนไปก่อน เพราะมีคนสั่งเหมือนกัน นู่นครับไผ่ก็ลงใหม่นี่ครับนี่ลง เริ่มนะครับนี่นี้ใช้วิธีการ ตัดตรงตาไผ่นะครับที่มีรากนะครับไผ่กิมซุงนะครับ แล้วก็มาฝังเลย สองต้น เห็นผลครับอันนี้เห็นผลติดแล้วครับ ฝังก่อนฝนนะครับฝังก่อนฝนลง นี่ฮะ นี่ครับนี่ ครับ ส่วนโซนนี้ก็เช่นเคยครับ นู่นนะครับอันนู้นเป็นน้อยนานะครับโซนน้อยนา ฝั่งนู้นโซนไก่ โอเค นะครับชะอมนี่สวยเลยครับ บอกเลยว่าชะอมสวยมาก มองจากมุมนี้ก็ สวยจริงๆไก่ก็ยังไม่ไข่นะครับไก่สิบตัวยังไม่ได้ไข่ สิ้นเดือนนี้จะมีการปรับปรุง คอกแน่นอนนะครับเพราะว่าจะเอามาเพิ่มอีกสิบตัวเป็นยี่สิบตัวและเดือนต่อต่อไปก็จะเพิ่มอีกคือผมต้องการสามสิบตัวครับ ไม่งั้นก็ประมาณสามสิบห้าตัวถึงสี่สิบตัวเพราะว่าวันหนึ่งเราต้องการไข่หนึ่งแผงนะครับ เพื่อขายไปพร้อมกับชะอมบื้อ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอามาฝาก มาอัปเดตสวน ยามเช้าๆนะครับอากาศดีๆสวัสดีทุกท่านและขอบคุณครับ